มข.แถลง พร้อมจัดงานวันเกษตรภาคอีสานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลั่นคนจะหลั่งไหลมาเที่ยวชมงานมากกว่า ห้าแสน คน คาดเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า หกร้อย ล้านบาท เมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้อง ห้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง อาคาร AG ศูนย์ห้า คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นประธานเปิดการแถลงข่าวการจัดงานวันเกษตรภาคอีสานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มกราคม ถึงวันอาทิตย์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมระยะเวลา สิบ วัน ณ อุทยานเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยขอนแก่น จัดโดยคณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ภายใต้แนวคิดเกษตรอีสาน สร้างสรรค์นวัตกรรม นำคุณค่าสู่สากล โดยมีรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ดรุณี โชติษฐยางกูล คณบดีคณะเกษตรศาสตร์ ประธานคณะกรรมการการจัดงานร่วมด้วย นายไกรสิงห์ ชูดี ผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่สาม นายวีระสันติประทุมพล ปศุสัตว์เขตสี่ นายกมลโสภัส ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่สี่ จังหวัดขอนแก่น ผู้แทนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขึ้นในการแถลงข่าว ทางด้านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้กล่าวว่า งานวันเกษตรภาคอีสาน เป็นงานที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการพัฒนาด้านการเกษตรของไทย เพื่อตอบสนองต่อนโยบายของรัฐบาลทางด้านการเกษตรของไทย เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนทางวิชาการและเทคโนโลยีด้านการเกษตรในระดับต่างๆ เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลว่าด้วยเศรษฐกิจ บี ซี จี ซึ่งเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจแบบองค์รวม เป็นการพัฒนาเศรษฐกิจที่ไม่ได้มุ่งเน้นเพียงการพัฒนาเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ต้องพัฒนาควบคู่ไปกับการพัฒนาสังคมและการรักษาสิ่งแวดล้อมได้อย่างสมดุล ให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืนไปพร้อมกัน
ครับ สำหรับงานเกษตรภาคอีสานปีนี้นะครับซึ่งจะจัดระหว่างวันที่ ยี่สิบหก มกราคมจนถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ในระยะเวลา สิบ วันนี้นะครับ ผมอยากจะเกิดเผยถึงภาพรวมสักนิดหนึ่งว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เรา จัดให้ให้ยิ่งใหญ่นะฮะเนื่องจากเป็นโอกาสของการฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของการสถาปนามหาวิทยาลัยขอนแก่นซึ่งคณะเกษตรศาสตร์เนี่ยเป็นคณะแรกของมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็จะมีอายุครบ หกสิบ ปีเช่นเดียวกัน ในปีนี้เนี่ยได้มีการปรับรูปแบบการจัดงานที่อาจจะแตกต่างไปจากทุกปี อยู่อย่างน้อย สองสาม ประเด็นนะประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าปีนี้เนี่ยทางคณะเกษตรศาสตร์เองเนี่ยจะมีการจัดนิทรรศการ หกสิบ ปีมข.ซึ่งจะได้นำองค์ความรู้ต่างๆที่มีการวิจัยและพัฒนามาตลอด หกสิบ ปี อันที่สองหน่วยงานต่างๆที่มาร่วมจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งมีถึง สิบสาม กรมนะใน สิบห้า กรมของกระทรวงเกษตรเนี่ยก็ได้จัดนิทรรศการเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในปีนี้จะเป็นปีที่ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับพี่น้องประชาชนนักเรียนนักศึกษาที่จะมา ดูนิทรรศการมาหาความรู้มาศึกษาเกี่ยวกับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีโดยเฉพาะเรื่องของ เศรษฐกิจ บี ซี จี หรือ Green Economy นะครับซึ่งผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งซึ่งมาในงานนี้จะได้รับความรู้และอาจจะไปประยุกต์ใช้ หรืออาจจะไปเสริมสร้างความรู้ในในชั้นเรียนได้นะครับ ประการที่สองเนี่ยทางคณะเองเนี่ยได้มีการปรับรูปแบบของการจัดร้านค้าต่างๆนะในสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือร้านค้าเนี่ย ได้มีการคัดเลือก ร้านค้าที่มีคุณภาพทุกปีจะมีร้านค้าจากเอกชนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ร้านปีนี้ก็จะมีประมาณห้าร้อย ร้านนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีร้านค้าจากหน่วยงานของกระทรวงเกษตรนะครับซึ่งเขาจะเอา ร้านค้าดีเด่นจากจังหวัดต่างๆที่กระทรวงเกษตรเนี่ยไปส่งเสริมเนี่ยมาแสดงด้วยมันก็อย่างไรก็ตามผมคิดว่าในสินค้าเกษตรเนี่ยก็คงจะมีครบถ้วนนะฮะครบถ้วนทุกทุก ทุกประเภทนะของสินค้า ในส่วนของความปลอดภัยนะครับก็ในงานเกษตรเองก็จะมีสิ่งที่ เป็นความห่วงใยของพี่น้องประชาชนเช่นเรื่องของฝุ่นนะครับในปีนี้ท่านคณบดีนะท่านก็ได้เตรียมนะฮะเช่นตั้งแต่มีการปูผ้าปูปูพลาสติกนะฮะเพื่อลดฝุ่นมีการปลูกหญ้ามีการส่วนไหนที่ยังเป็นดินเนี่ยก็จะมีการมีรดน้ำที่จะพรมน้ำเพื่อไม่ให้ฝุ่นฟุ้งกระจายเนี่ยเป็นระยะระยะนะก็จะช่วยลดปัญหาเรื่องฝุ่น อันที่สองเรื่องสินค้าต่างๆนะครับก็จะมีการกำชับร้านค้าที่มานะครับว่าขอให้ระมัดระวังร้านสินค้าต้องมีคุณภาพแล้วก็ปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคและสินค้านั้นเนี่ย หากว่าร้านค้าต่างๆนำสินค้าที่ไม่มี คุณภาพเข้ามาจำหน่ายเนี่ย เราก็อยากจะขอความร่วมมือจาก ผู้บริโภคนะครับพี่น้องประชาชนที่มาจับจ่ายช่วยส่งข้อมูลกลับมาที่คณะนะครับเราก็จะใช้เป็นเกณฑ์ในการคัดเลือกร้านค้าในปีต่อๆไปเราอาจจะป้องกันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่การที่เรามีมาตรการเหล่านี้จะทำให้ร้านค้าเหล่านี้ระมัดระวังในการเลือกสินค้าที่จะเป็นประโยชน์นะครับหากเขานำสินค้าที่ไม่เป็นประโยชน์ในปีหน้าเขาจะไม่ได้มาขายอีกนะครับนอกจากนี้แล้ว เราก็ยังมีเรื่องของการมีนักศึกษานะครับที่จะมาช่วยในการ ขนส่งสินค้าที่ท่านจะซื้อนะฮะแล้วก็ต้องเดินทางไปที่ จอดรถไกลๆนะฮะก็จะมีนักศึกษาที่จะมาอำนวยความสะดวกนอกจากนี้เรื่องของทรัพย์สินอะไรต่างๆผมก็คิดว่าในส่วนของทีมงานก็จะพยายามที่จะระมัดระวังแล้วก็ตักเตือนเราอาจจะป้องกันได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็พี่น้องประชาชนก็คงจะต้อง ระมัดระวังด้วยตัวเองท่านด้วยแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะพยายามที่จะสอดส่องมีทีมงานของรปภที่จะคอยดูแลสิ่งเหล่านี้ด้วยคิดว่าปีนี้ น่าจะมากกว่าทุกปีที่ผ่านมาอย่างปีที่แล้วนะครับมีประชาชนเนี่ยมา ชมงานเนี่ยประมาณ ห้าแสนหกหมื่น คน เฉลี่ยวันหนึ่งประมาณ ห้าหมื่นหกพัน คนนะครับ ปีนี้เนี่ยผมคิดว่าจะมากกว่าทุกปีครับ
คาดว่าเงินสะพัดประมาณเท่าไหร่
ทุกปีก็จะประมาณ ห้าหกร้อย ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้ผมก็คิดว่ามูลค่าการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะไม่น้อยไปกว่าเดิมครับ
โอเคครับ